สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของคำถามที่มีท่านสมาชิกถามกันมาว่าเราควรงดน้ำก่อนที่จะขยายพันธุ์ฝรั่งด้วยการเสียบยอดหรือไม่ครับ ทำไมเราต้องงดน้ำก่อนที่เราจะขยายพันธุ์ฝรั่งด้วยการเสียบยอดก็เนื่องจากว่า ในต้นตอเนี่ยครับต้นตอฝรั่งเนี่ยครับอย่างเช่นต้นนี้นะครับ ที่ผม เสียบยอดไว้แล้วครับ ต้นตอฝรั่งพวกนี้นะครับเวลาที่เราจะทำการขยายพันธุ์ฝรั่งด้วยการเสียบยอดนี่บางท่านเนี่ย ใช้วิธีการงดน้ำถึงจะติดดี บางท่านก็ไม่ต้องงดน้ำเขาก็เสียบไปเลยแบบนี้ก็สามารถที่จะทำได้ทั้งสองแบบนะครับแต่ว่า ถ้าหากท่านใดที่เป็นมือใหม่หรือว่าต้องการที่จะให้การขยายพันธุ์ฝรั่งนี่ประสบความสำเร็จโดยที่ไม่ต้องใช้ยาป้องกันเชื้อราครับหลังจากที่เราเสียบยอดแล้วนี่เราก็ควรที่จะงดการให้น้ำต้นตอฝรั่งก่อนที่เราจะเสียบยอดประมาณสัก1วันก่อนที่เราจะเสียบยอดนะครับก็ควรงดน้ำ โดยให้ถุง เพาะต้นตอนี่ครับมีน้ำให้พอดีที่จะทำให้ต้นตอนี่สามารถเลี้ยงตัวเองได้ภายใน 20-25 วันประมาณนี้นะครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับ โดยหากว่าเราจะ เสียบยอดฝรั่งในวันพรุ่งนี้วันนี้เราก็งดน้ำครับเพื่อที่จะให้น้ำนี่ไม่แฉะในต้นตอฝรั่งมากเกินไปนะครับเราจะมาดูข้อดีกันนะครับว่าถ้าหากว่าเรางดน้ำต้นตอฝรั่งก่อนที่จะเสียบยอดสัก1วันเนี่ย ข้อดีของมันก็คือว่า ต้นตอฝรั่งพวกนี้นะครับจะมีความชื้นแฉะพอดีพอดีครับไม่ใช่ว่าแห้งเลยนะครับเขาก็ยังจะมีความชื้นอยู่แต่ว่า เวลาที่เราไม่รดน้ำผ่านไป1วันเนี่ยถุงต้นตอพวกนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะ มีความชุ่มชื้นพอที่จะเลี้ยงตัวเองได้ถ้าหากว่าเราเอาเข้าไปในถุงอบอยู่ครับ แล้วที่สำคัญก็คือว่าถ้าเรา งดน้ำต้นตอก่อนที่เราจะเสียบยอดนี่ก็จะทำให้เวลาที่เราเอาเข้าถุงอบเนี่ยครับหลังจากที่เราเสียบยอดแล้วเนี่ยทำให้อัตราการเกิดเชื้อราในถุงอบนี่ลดน้อยลงเพราะว่า เรางดน้ำนี่ น้ำที่อยู่ภายในถุงครับหลังจากที่เราเอาเข้าถุงอบนะครับ เมื่อเราเสียบยอดเสร็จแล้วนี่ครับ ก็จะมีการระเหยออกมาสู่ภายนอกถ้าหากว่าเราไม่งดน้ำน้ำที่มีความชื้นแฉะอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีการระเหยออกมาภายในถุงอบของเราครับ ดังนั้นว่ามีการระเหยของน้ำภายในต้นตอของฝรั่งของเราเนี่ยครับก็จะทำให้ มีไอน้ำอยู่ในถุงจำนวนมากพอมีไอน้ำเยอะครับความชื้นภายในเนี่ยมีเชื้อรานะครับ ก็จะทำให้เกิดเชื้อราภายในถุงได้นะครับถ้าหากว่าเราไม่ใช้สารป้องกันเชื้อราก่อนที่เราจะเข้าถุงอบนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญถ้าหากว่าท่านใดที่ไม่ได้ใช้สารป้องกันเชื้อรานะครับเช่นพวกไตรโคเดอร์มาหรือว่าสารเคมีที่ใช้ป้องกันเชื้อราก่อนที่จะปิดปากถุงอบนี่ครับผมก็แนะนำว่าให้ท่านงดน้ำก่อนที่จะเสียบยอดสัก1วันแล้วก็ เวลาเอาเข้าถุงอบนี่น้ำพวกนี้นะครับก็จะระเหยภายในถุงอบไม่มากทำให้อัตราการเกิดเชื้อราภายในถุงอบนี้ลดน้อยลงครับ ต่อมาก็คือ หากว่าเราไม่งดน้ำ ตอนที่เข้าถุงอบเนี่ย น้ำที่มีปริมาณเยอะพอสมควรนะครับถ้าหากว่าเรารดแล้วก็เราเสียบยอด ฝรั่งเลยนี่ครับ ก็จะทำให้ยอดฝรั่งของเราบางยอดนะครับที่เราเสียบ ยอดนี่ แผลเน่าได้นะครับแผลเน่านี่มันเกิดจากอะไร แผลเน่านี่เกิดจากว่า ต้นตอของเราเนี่ยครับเวลาที่เราเสียบยอดแล้วนะครับถ้าหากว่าเราไม่งดน้ำก่อนที่เราจะ เสียบยอดนี่ ต้นตอพวกนี้ยังจะดูดน้ำขึ้นไปเลี้ยงยอดด้านบนอยู่นะครับเนี่ยมาดูกันครับเนี่ยอันนี้เป็นต้นตอครับเป็น รากภายในต้นตอเนี่ยรากพวกนี้นะครับก็จะดูดน้ำเลี้ยงไปตามลำต้นนี้ครับ พอมาถึงแผลตรงนี้นะครับเนี่ยพอมาถึงแผลตรงนี้ เนี่ยพอมาถึงแผลตรงนี้แผลที่เราทำการเสียบยอดเนี่ย ตรงนี้ ในช่วงใหม่ๆเนี่ย เนื้อเยื่อของเขาระหว่างยอดพันธุ์ดีกับต้นตอนี่ยังไม่สนิทกัน จะทำให้เวลาเขาดูดน้ำขึ้นมาเนี่ย น้ำจะไหลออกตรงปลายแผลตรงนี้ครับ น้ำที่ดูดขึ้นมาจากระบบรากนี่ จะไหลออกตรงแผลตรงนี้ครับ เวลาเราพันแผลนี่ทำไมผมถึงบอกว่าให้พันไม่ต้องพันทั้งหมดนะครับพันเว้นไว้ช่วงด้านล่างครับเพื่อที่จะให้ระบายน้ำตรงนี้เองครับที่ผมบอกเลยครับเวลาเขาดูดน้ำขึ้นมาเนี่ยน้ำก็จะมาถึงตรงแผลนี้แล้วก็จะไหลออกเพราะว่าระบบเนื้อเยื่อของต้นตอกับยอดเนี่ยยังไม่ประสานกันทำให้น้ำส่วนหนึ่งเนี่ย จะไหลออกมาตรงแผลนี้พอมีปริมาณน้ำมากครับก็จะทำให้แผลตรงนี้ เกิดเชื้อราแล้วก็เกิดอาการเน่าทำให้แผลตรงนี้ เน่าไปได้แล้วก็ยอดพันธุ์ดีไม่ติดกับต้นตอทำให้การเสียบยอดของเรานี่ มีอัตราการติดน้อยลงนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเรามีการงดน้ำมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีว่า จะทำให้อัตราการติดนี่เพิ่มมากขึ้น ก็อย่างที่ผมพูดไปแล้วว่าการดูดน้ำของต้นไม้นี่จะมีอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่นอกถุงอบหรืออยู่ในถุงอบนะครับถ้าหากว่าเรางดน้ำ ก่อนที่จะเสียบสัก1วันเนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะทำให้อัตราการดูดน้ำขึ้นมานี่น้ำก็จะไม่มากเกินไปครับทำให้แผลตรงนี้ไม่เน่าพอแผลไม่เน่า การเสียบยอดของเรานี่ก็จะติดดีขึ้นถ้าหากว่ามีปริมาณน้ำที่มากเกินไปในช่วงที่เนื้อเยื่อของเขานี่ระหว่างต้นตอกับยอดพันธุ์ดีนี่ยังไม่ประสานกันครับตอนนี้ น้ำก็จะไหลออกตรงนี้พอไหลออกปั๊บถ้ามีปริมาณเยอะเกินไปเวลาเราพันแผลนี่ถ้าหากว่าเราพันแผล ไปในจุดที่เนี่ยไปในจุดตรงนี้นะครับ พันแผลมิดเลยนะครับพันแผลตรงนี้ ไม่มีช่องทางที่น้ำจะระบายได้นี่จะทำให้แผลเน่าอยู่ด้านในทำให้การเสียบยอดของเรานี่ไม่ติดได้นะครับ อันนี้เป็นต้นตอที่ผมเสียบยอดไว้แล้วไม่ติดนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นแบบนี้ครับ ถ้าหากว่าต้นตอพวกนี้ครับแผลของเขายังไม่สนิทกันดี แล้วก็ เรา ไม่งดน้ำนะครับ ถ้าหากว่ามีปริมาณน้ำมากเกินไปนี่แผลตรงนี้ก็จะไม่สนิทกันนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเน่าก็จะทำให้เหลือเฉพาะต้นตอครับที่ประสานกันส่วนยอดนี่ไม่ประสานกับต้นตอทำให้การเสียบยอดของเรานี้ไม่ติดนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะเกิดยอดใหม่ขึ้นมา แต่ยอดตรงนี้น้ำเลี้ยงไปไม่ถึง เพราะว่าเนื้อเยื่อตรงแผลของตรงนี้ไม่ประสานกันเพราะว่ามันเน่าก่อนครับ ต่อมาบางท่านบอกว่าถ้าหากว่าไม่งดน้ำนี่ได้ไหมได้ครับไม่มีปัญหาแต่ว่า ตามสถิติที่ผมได้ทำมาครับว่าการงดน้ำนี่ ควรงดน้ำสัก1วัน หรืออย่างน้อยก็ครึ่งวัน จะทำให้อัตราการติดนี่ดีมากขึ้นครับ แต่ว่าถ้าหากว่าท่านใดที่ไม่งดน้ำนี่ก็สามารถที่จะเสียบยอดได้ แต่ว่า เวลาที่เข้าถุงอบเนี่ยท่านก็ฉีดสารเพื่อป้องกันเชื้อราก่อนนะครับ หรือเวลาเอาต้นตอเข้าถุงอบแล้วนี่ท่านก็ใช้สารพวกไตรโคเดอร์มาหรือว่าใช้พวกสารเคมีที่ใช้ในการป้องกันและกำจัดเชื้อราเอามาฉีดครับหลังจากที่เข้าถุงอบแล้วนี่ครับก่อนที่เราจะปิดปากถุงอบนี่ก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันครับก็จะทำให้อัตราการเกิดเชื้อราภายในถุง ลดน้อยลงครับถึงแม้ว่าต้นตอจะ ดูดน้ำขึ้นมาตรงแผลมากเกินไป เราก็พันแผลให้ตรงแผลนั้นระบายน้ำได้ดี แล้วก็ฉีดสารป้องกันเชื้อราเข้าไปอีกรอบหนึ่งเนี่ย ก็จะทำให้อัตราการเกิดเชื้อราภายในถุงบริเวณแผลหรือบริเวณ ใบหรือยอด ของ ยอดพันธุ์ดีที่เรานำไปเสียบนี่ลดน้อยลงอัตราการติด ในการที่เราจะเสียบยอดฝรั่งก็จะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับ หากท่านใดที่ ไม่อยากใช้สารป้องกันเชื้อราหรือไม่มีนะครับ ก่อนที่เราจะเสียบเนี่ยก็ควรงดน้ำสัก1วันก่อนที่จะเสียบเพื่อไม่ให้ต้นตอนี่มีปริมาณน้ำมากเกินไป แล้ว ถ้าหากว่าน้ำมากเกินไปนี่ก็จะเกิดแผลเน่าได้อย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ตอบคำถามพี่น้องสมาชิกเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ